สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้อยู่กับผม บ้านสวนลุงวี เกษตรอินดี้หนีกรุงมาปรุงดินครับ วันนี้ เรามาดูว่า เราอยากทำเกษตร พอมีการ ซื้อที่ เปลี่ยนแปลงผู้ถือกรรมสิทธิ์ ปัญหาที่จะตามมาก็คือเรื่องของ แนวเส้นแบ่งเขต ยกตัวอย่างเหมือนของผมแปลงเนี่ยครับว่า ความจริงผมมีความคิดอยาก จะทำสวนเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว ครับก็เลย เช่าซื้อ ขอเช่าซื้อจากญาติ เมื่อก่อนมันก็จะเป็นสภาพที่นาแบบนี้ เป็นที่นาแบบนี้ เหมือนกันทั้งทุ่ง ตรงนี้ก็เรียก ทุ่งสว่างกระดามนะครับ อยู่ใน พื้นที่ รับผิดชอบของอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ครับพอผมเริ่มคิดว่าอยากทำเกษตรผมก็เริ่มมีการมา ขุดสระทำโคกนะครับ สร้างกระท่อมเล็กๆโดยหวังว่า เมื่อเกษียณ จากหน้าที่การงานออกมาก็จะมาใช้ชีวิต แบบ พอเพียง นะครับบั้นปลายชีวิต ตอนที่ยังไม่มีการ ทำรั้วลวดหนามนะครับ ก็ คุยกันดีนะครับว่า เราจะใช้พื้นที่ร่วมตรงกลางเนี่ยอย่างไม่ให้มีปัญหากระทบกระเทือนต่อกัน ครับแต่ด้วยความที่พื้นที่มันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว ครับพื้นที่ตรงนี้แปลงเนี้ย จากตรงกลางของสวน ยิงไปหาข้างหน้าถนน ลูกรังหน้าสวนเนี่ยครับประมาณสองร้อยกว่าเมตร เครื่องมือที่เราใช้ในการ แบ่งเส้นแนวกลางระหว่างพรมแดนเมื่อก่อนก็คือใช้คน บวกกับเชือกความยาวประมาณสักห้าสิบเมตร ดึงต่อระยะดึงต่อระยะใช้คนเล็งครับก็ ตอนที่ไม่ขึงลวดหนามก็ไม่มีปัญหาพอ ขึงลวดหนามก็ ฝ่ายคู่กรณีก็รู้สึกไม่พอใจนะครับก็เลยบอกว่า เราเนี่ยมีการล้ำที่ของเขานะครับเพราะฉะนั้นก็เมื่อมีปัญหาเราก็ต้องหาทางแก้ไข นะครับ จากที่คิดว่า ไม่มีปัญหาแต่ตอนนี้ปัญหามันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาทางแก้ไข นะครับ อย่างนี้นะครับชีวิตของเกษตรกร ปัญหามีไว้พุ่งชน ปัญหามีไว้แก้ไข อยู่ที่ใครจะเข้าใจแล้วก็สามารถ ฝ่าฟันปัญหา ไปได้ครับซึ่งเรื่องแนวเขตที่ดินเนี่ยเป็นปัญหาที่ยุ้มยิมผมว่าทุกคนต้องเจอนะครับทุกคนต้องเจอเรื่องแบบนี้มาแทบแทบจะทุกคน ยิ่งถ้า พื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจของการใช้ หลักเขตร่วม หลักเขตร่วมซึ่งโดยเฉพาะหลักเขตที่มีความ ไกลกันมากห่างไกลกันมากไม่สามารถมีเครื่องมือที่ จะให้เป็นที่ยอมรับทั้งสองฝ่ายได้นะ ผมว่าค่อนข้างมีปัญหา เหมือนแปลงของผมอย่างเงี้ย ถ้าทุกคนเข้าใจก็ไม่มีปัญหาก็คือ หาเครื่องมือที่ดีที่สุดยังไม่ต้องกล่าวหากันว่าคุณล้ำผมผมล้ำคุณ เพราะว่าหมุด ที่ทุกคนใช้ร่วมไม่มีการ ขยับเขยื้อน อยู่คงที่ เพียงแต่การหาค่า จากหมุดที่หนึ่งไปหาหมุดที่สองอ่ะ มันต้องใช้เครื่องมือพิเศษเพราะฉะนั้น วิธีแก้ปัญหานะครับ ต้องยอมเสียเงินครับ หาเครื่องมือพิเศษ หากล้อง survey หากล้องวัดระยะ ในเมื่อเรา ใช้สายตาวัดใช้สายตาประมาณไม่ได้มันก็จำเป็นต้องทำนะครับ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังว่า ปัญหาที่ไม่ควรเกิดแต่ถ้าเราไม่เข้าใจกันมันก็จะเกิดนะครับ ของผมเนี่ยติด กรณีทั้งสองด้านก็คือด้านทิศตะวันออก และก็ด้านทิศตะวันตกนะครับฝั่งทางโน้น นะครับก็มีปัญหาเช่นกัน ทางโน้นก็ ไม่ โอเคในสิ่งที่พวกเราจะทำนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องหาข้อยุติร่วม นะครับเดี๋ยวค่อยติดตามต่อไปว่า เราจะทำยังไงนะครับถึงจะได้ลดปัญหา ความไม่เข้าใจความที่ แต่ละคนคิดว่าอีกฝ่าย ได้เปรียบอีกฝ่ายเสียเปรียบ นะครับ ซึ่งพื้นที่ของของคู่ของเพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็จะทำนานะครับทำนาของผมก็จะทำเป็น แปลงเกษตรผสมผสาน ครับมีการขุดสระ ปล่อยปลาแล้วก็เลี้ยงปลาตามธรรมชาติ ครับ มีกระท่อมเล็กๆเอาไว้หลบแดดหลบฝน ว่าเราเริ่มจากที่ไม่มีอะไรเลยมาแต่ตัวมาที่นี่มาแต่ตัว เมื่อก่อนก็จะเป็นทุ่งแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดู พื้นที่ใกล้เคียงภูมิประเทศติดที่ติด ที่ ติดติด นะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นแปลงแบบนี้ ที่นาเดิมๆ พอตัดภาพมาที่ของผมมันก็จะเริ่มมีการขุดทำเป็น โคกทำเป็นหนองทำเป็นคลองทำเป็นทางเดิน เพื่อให้ง่ายนะครับ นี่ อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยนะครับ หลักเขตมองเห็นไกลๆนู่นนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็มาพิสูจน์กันมาดูกันที่ว่านะครับ ของใครที่ทำแล้วใกล้เคียงที่สุด ของใครที่ทำแล้วให้อีกฝ่ายหนึ่ง ยอมรับนะครับ ใช้พื้นที่ร่วมโดยไม่มีปัญหาโดยไม่มี การทะเลาะหรือการ ให้เข้าใจที่ตรงกันว่า พื้นที่ใช้ร่วมเนี่ย นะครับทุกคนจะต้องสละทิ้งไว้อย่างน้อยคนละ ยี่สิบเซนติเมตรให้เป็นทางเดินสี่สิบเซนติเมตร อย่างน้อยที่สุดนะครับ แต่นี่ก็ที่เห็นทางเดินทั้งหมดนี่คือ ที่เห็นทางเดินทั้งหมด อันนี้คือ ของฝ่ายผมคนเดียวนะครับของฝ่ายทาง เพื่อนบ้านก็จะไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีแก้ปัญหา เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ หรือมีโอกาสต่อๆไปเนี่ย จะต้องใช้เครื่องมือที่ ให้การยอมรับ ทั้งสองคนทั้งผมนะครับเจ้าของพื้นที่ ที่ตรงกลาง ขนาบข้างด้วยเจ้าของพื้นที่ ด้านฝั่ง ทิศตะวันตกนะครับแปลงนี้สามแปลง ติดกัน สมมุติว่าผมเป็นของอันนี้เป็นของนายกนะครับของเพื่อนบ้านของผมก็จะเป็นแปลงขอไข่ ซึ่งเป็นของผมเอง แล้วก็แปลงคอควาย ขอไข่นี่อยู่ตรงกลางก็คือของผมนะครับก็ขนานข้างด้วยกอไก่แล้วก็คอควาย ทั้งแปลงกอไก่แล้วก็แปลงคอควายเนี่ย ก็ไม่ก็ไม่สบายใจนะครับว่าหาว่าผมเนี่ย มีการไปล้ำที่ของเขา ผมจะทำรั้วให้มันเป็น หลักเขตถาวรเขาก็ไม่โอเค งั้น เราต้องหา กรรมการ หากรรมการมาตัดสินว่าที่ผมทำอยู่เนี่ย ถูกต้องไหมหรือ ที่เขากล่าวหาเนี่ย ข้อเท็จจริงมันเป็นเช่นไร นะครับปัญหาที่ดินเนี่ย ละเอียด แล้วก็นับกันเป็นเซนติเมตรนะครับ นับกันเป็นเซนติเมตรจริงๆ เซนสองเซนสามเซนนี่ก็มีปัญหาบางคนนี่ก็ นิสัยชอบล้ำชอบขุดไปเรื่อย แต่คงไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่แถวนี้เนาะผมพูดถึงที่อื่นนะ ก็ไม่เป็นไรครับ เมื่อเราชอบวิถีเกษตร ชอบ สายเขียวสายกรีนเมื่อมีปัญหาเราก็ค่อยๆแก้ไปมันไม่มีอะไรที่ได้มาด้วย ดอกกุหลาบทุกเรื่องทุกราวนะครับมันจะต้องมีปัญหาให้ เราได้ทดสอบ ให้เราได้ใช้ปัญญา ในการแก้ปัญหาแนวทางที่มันถูกต้องเหมาะสมที่สุด ครับ ในเมื่อ เราอยากได้เจอปัญหาเราก็ต้องแก้มันต่อไป อย่าหนีปัญหานะครับให้เดินเข้าแก้ปัญหา ทุกอย่างมีทางออกเสมอนะครับ ถ้าปัญหามันเกิดที่ตัวเราก็แก้ที่ตัวเรา ถ้ามันเกิดที่สามฝ่ายเราก็ต้องหากรรมการ หรือผู้ที่มีความน่าเชื่อถือที่สุด นะครับ มาช่วยแก้ไข นะครับ ว่าเป็นยังพี่น้องสู้ต่อไปเด้อ ใครมีปัญหาแบบนี้นะครับแล้วก็มี วิธีการแก้ไขยังไงเนี่ย มาเล่าสู่กันฟัง ครับถือว่าเรามาแบ่งปันวิธีการรับมือกับปัญหาแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ของเกษตรกรไทยนะครับ เพราะว่ามันมีปัญหาอีกหลายเรื่องนะครับที่ พอคน ไม่เคยทำเกษตรมาลงมือทำเกษตรเนี่ย ปัญหามันจะค่อยๆตามมา ทีละเรื่องสองเรื่องทีละเรื่องสองเรื่องให้พวกเรา ได้แก้ไขกัน อันนี้ก็เป็นทุ่งนะครับข้างหน้าวิวด้านหน้าสวนนะครับ นี่จะเป็น ถนนหินคลุก ระหว่างหมู่บ้านเชื่อมอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ก็ อยากทำเกษตรนะครับก็ต้องมา ริเริ่ม ออกจากหมู่บ้านมาอยู่ทุ่ง มาอยู่นาครับสร้าง สิ่งที่เราคิดว่าเราชอบขึ้นมาด้วยตัวเองก็ค่อยๆทำไปครับ กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในหนึ่งวัน ผมก็มีความรู้สึกว่า สิ่งที่เราชอบนะวันหนึ่งมันไม่ไม่น่าจะเสร็จ ที่ผมออกจากกรุงเทพมาอยู่ที่นี่ อย่างจริงจังก็น่าจะประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับ ก็ยังไม่ไม่เป็นรูปเป็นร่าง ปีสองปีก่อนก็ให้ ทายาทเป็นผู้ดูแลก็ ทำบ้างไม่ทำบ้างครับ พอดีโควิดเข้ามา ก็ลาออกจากงานประจำก็มาเป็น เกษตรเป็นเด็กเลี้ยงควายนะครับก็ ฝากติดตามชมต่อไปครับ ในช่องบ้านสวนลุงวีเกษตรอินดี้หนีกรุงมาปรุงดิน สำหรับวันนี้คลิปนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ